ท่านผู้ชมครับ ดินมหัศจรรย์จะหมดแล้วนะครับ เป็นดินที่ไปเจอกองเศษมงเศษไม้เศษใบไม้ที่เขากองทิ้งไว้ ขนกลับมาแล้วก็มาหมัก เรียกว่าดินมหัศจรรย์เติมใบก้ามปูลงไป ใช้จะหมดแล้วท่านดูเนี่ย พอหมักใกล้ๆกับต้นหม่อนต้นนี้หิมาลายันขาวนะครับ ดูพี่น้องดูใบดูยอด โอ้โหมันสุดยอดจริงๆนี่แหละดินมหัศจรรย์ ตอนนี้นำไปใช้แล้วครับเอาตามไปดูใช้ตรงไหนใช้ตรงนี้แหละครับไม่เห็นกันจัดจ่าเลยปลูกวานนี้นะนี่คือดินมหัศจรรย์นะครับ ดูว่าสะระแหน่ผมมันจะมหัศจรรย์ไหมหรือมันจะม่องเท่ง <laughs> เอาตามดูนะครับ วันนี้วันที่8แล้วนะครับตามดูตามดู พามาดูมะเขือต้นเก่งต้นเดียวนี่แหละ ยิ่งตัดยิ่งแตก ยิ่งตัดยิ่งแตกเห็นไหมครับเนี่ย เพี้ยเพอก็ไม่มีนะติดลูกพรึบ นะติดลูกแล้วติดดอกแล้ว ความจริงมันติดมานานแล้วแหละแต่อันนี้ลูกเหลืองเดี๋ยวไปเพาะ เอาตามไปดูครับนี่คือจากมะเขือต้นเก่งนะครับลูกเหลืองๆนั่นแหละ ไม่ได้ทำเป็นทางการ ทำทางการไม่เกิดครับเอามาทิ้งๆ เกิดเยอะเลย เอามาดูลูกเขาบ้างนี่ลูกมะเขือต้นเก่งครับ มันงามจริงๆนะครับเนี่ยตอนแรกกับงานน้องกันแน่งคิดว่าจะไม่รอดแล้ว เห็นไหมครับต้องเอาออกแล้วบางส่วน ใส่ถุง ใส่นี้ตายต้นบักใหญ่ต้นอวบเดี๋ยวไปดูที่ใส่ถุงครับอันนี้เจ้าพระยาเหมือนกันนะครับลูกต้นเก่งเหมือนกัน แต่ใส่ถุง ต้นสูงเกี่ยวเดียวเลยคงจะเป็นเพราะอยู่ในร่มนะนี้วันนี้เพิ่งเอาออกแดด เห็นไหมครับเพี้ยก็มีอีกต่างหากเนี่ยเห็นไหมมันไปหมักเห็นไหมครับมีเพี้ย เนี่ยเราไม่ได้ฉีดน้ำหมักมูลไส้เดือนเนาะ แต่ก็ไม่ถึงกับหยิกนะครับก็ยังดีอยู่แล้วก็ตัดทิ้งไป โอเคครับผมขอบคุณครับติดตามดูได้นะครับทาง Facebook บุญรักษ์คลองมิ่งก็มีเยอะแยะมากมายขอบคุณครับ 0818787089 ครับผม